สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่2มิถุนายนนะครับ67นะครับ ก็มานำเสนอขายรถพ่วงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีรถอยู่จำนวนพ่วงเดียวนะครับราคาก็โอเคเลยนะครับ 1,380,000 บาทนะครับเครื่องยนต์325แรงม้า P11C นะครับ7เกียร์นะครับเกียร์1ก็เท่ากับ slow นะครับขึ้นเขาเข้าไร่อ้อยได้เลยนะครับช่วงล่างเป็น ZM10 น็อตนะครับเป็นเปอร์เฟียแท้ รหัสคัสซีก็เป็น FN2P นะครับ แม่ลูกตัวนี้หลังถนนตอนนี้ก็ใส่ของได้อยู่3เฉพาะเนื้อนะครับเฉพาะของนะครับ เฉพาะสินค้าที่บรรทุกได้นะครับน้ำหนัก ตอนนี้ได้เนื้ออยู่ประมาณ30กว่าตันนะครับ เครื่องยนต์325แรงม้านะครับสภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับเป็นกระบะดำแม่ลูกเป็นดำเกษตร งานที่ผ่านมาและงานปัจจุบันที่วิ่งอยู่นี้ก็เป็นวิ่งข้าวนะครับวิ่งข้าวเปลือกนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับก่อนออกเดินทางก็ติดต่อกันมานะครับเพราะรถยังวิ่งงานอยู่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับต้องประกาศให้คุณลูกค้าได้ทราบนะครับเพราะอันนี้รถยังไม่ได้เข้ามาที่เต็นท์นะครับเป็นรถของ โรงสีนะครับก็จะขายกันแบบ ไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเครดิตกับโรงงานน้ำตาลหรือธกส.ก็ ทำเอกสารให้ไปยื่นกับสถานที่ต่างๆนั้นได้นะครับ สนใจก็ติดต่อทักทาย add ไลน์มาครับ QR code ก็โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอหรือจะโทรติดต่อสอบถามก็เบอร์โทรก็อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับ ตัวลูกเป็น12ล้อตามในเล่มนะครับเป็น12ล้อแต่ถอดล้อออกอยู่นะครับ เป็น12ล้อในเล่มก็เป็น12ล้อตัวลูกเป็น3เพลาแท้นะครับยาวกันอยู่ที่7เมตร20นะครับแม่ก็ยาวอยู่7เมตร20เหมือนกันนะครับ ตัวลูกเป็น12ล้อแต่ถอดล้อออกอยู่แต่ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปนะครับก็ไปใส่เป็น3เพลาได้นะครับค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะนะครับมีอุปกรณ์อยู่บ้างนะครับ ยาวกันอยู่ที่7เมตร20นะครับสำหรับตัวลูกนี่นะครับ นี่เป็น3คานแท้นะครับช่วงก็จะยาวประมาณนี้นะครับ7เมตร20ถ้าคุณลูกค้าตกลงซื้อไปก็มีอุปกรณ์ให้เป็นบางส่วนนะครับ ก็ไปสามารถไปใส่ได้เลยนะครับ คือคุณลูกค้าจะไม่ใส่จะไปใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ในเล่มยังเป็น12ล้ออยู่นะครับ เพราะตัวลูกเป็น3คานแท้แต่ถอดออกเพื่อเอาน้ำหนักนะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับ เครื่องยนต์ก็สวยๆภายในก็สวยๆอยู่นะครับราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,380,000 บาทนะครับ เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีกันอยู่แค่พ่วงเดียวนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับแถบ ทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคใต้นะครับจังหวัดต่างๆนะครับที่กดติดตามกันไว้นะครับไม่ผิดหวังนะครับเพราะรถยังวิ่งงานอยู่นะครับ ไม่ได้ซื้อรถจอดนะครับรถตัวนี้ยังวิ่งงานอยู่นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องไป เช็คอะไรเลยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปก็ไปวิ่งงานต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งอ้อยวิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรหรือจะบรรทุก อะไรก็แล้วแต่นะครับอเนกประสงค์นะครับ ตัวแม่ก็เป็น12ล้อแท้นะครับเป็นเปอร์เฟียแท้นะครับรหัสคัสซีเป็น FN2P นะครับ แอร์เย็นนะครับ งานปัจจุบันที่วิ่งอยู่นี่ก็วิ่งข้าวนะครับ สนใจจะมาชมรถนะครับก็ติดต่อทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับ สภาพสวยๆนะครับแม่ลูกเป็นกระบะดำอู่พรชัยสุพรรณบุรีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอกันแค่พ่วงเดียวเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับถือว่าราคาไม่แพงแล้วรถสวยนะครับเป็นเปอร์เฟียแท้เลยนะครับ ตัวลูกก็เป็น3คานในเล่มก็เป็น12ล้ออยู่นะครับแต่ถอดล้อเพื่อเอาน้ำหนักเฉยๆนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับทุกๆภาคเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามกันนะครับ สำหรับพวกนี้นะครับเป็นราคาที่ถือว่าเป็น ราคาที่คุณลูกค้าน่าจะซื้อได้เลยนะครับราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,380,000 บาทนะครับ ก็ยังต่อรองราคากันได้อีกนะครับ สนใจก็มาชมรถกันนะครับ แม่ลูกกระบะสวยนะครับไม่เป็นสนิมไม่ผุนะครับภาษีก็สวยนะครับ โดยรวมก็คือพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวลูกยาวกันอยู่ที่7เมตร20นะครับแม่ก็7เมตร20แม่ลูกยาวเท่ากันนะครับ สนใจจะมาชมรถก็ติดต่อทักทาย add ไลน์มานะครับอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ส่วนใหญ่คลิปของผมที่ลงประกาศขายกันอยู่นี้นะครับก็จะส่วนใหญ่จะเป็นรถในจังหวัดสุพรรณเกือบจะทั้งหมดนะครับ เกือบจะ 100% เลยนะครับ สนใจก็ อย่าลืมโทรกันมานะครับ ตัวนี้7เกียร์นะครับเครื่องยนต์กำลังเหลือๆนะครับเกียร์1ก็เท่ากับ slow นะครับ ช่วงล่างเป็น ZM 10 น็อต เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้านะครับ ภายในครบๆนะครับมีเบาะที่นั่งคนขับขาดนิดหน่อยนะครับ ภายในแอร์ก็เย็นอยู่นะครับ ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ รหัสคัสซีเป็น FN2P เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ 12 ล้อจากนอกเลยนะครับ นี่เลยครับภายในก็สวยๆกันอยู่เลยนะครับ เพราะรถ เจ้าของขับเองเลยนะครับสำหรับพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือดูแลไว้ค่อนข้างดีนะครับ ท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปใช้งานนะครับ ราคาประกาศขายก็อยู่ที่ 1,380,000 บาท เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ สำหรับพวกนี้นะครับ เจ้าของขับอยู่เองเลยนะครับ สนใจก็มาชมรถกันนะครับ การันตีว่ารถ พร้อมใช้นะครับ เพราะเจ้าของขับเองก็จะดูแลกันไว้ค่อนข้างอย่างดีนะครับ นี่เลยครับตัวแม่นะครับ ก็เป็นแม่ลูกเป็นกระบะดำเกษตรนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ก่อนออกเดินทางก็โทรทักทาย add ไลน์มาก่อนนะครับ จะได้แชร์พิกัดให้คุณลูกค้า รู้นะครับ เพราะบางวันรถก็วิ่งอยู่นะครับ ก่อนออกเดินทางก็ต้องโทรมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่โทรมา confirm หรือว่าเช็คพิกัดปลายทางก่อน ลูกค้าอาจจะไม่ได้ชมรถนะครับ เพราะรถยังวิ่งงานอยู่นะครับ ก่อนออกเดินทางก็โทรทักทายมาก่อนนะครับ จะได้แจ้งว่ารถอยู่จุดไหนตำแหน่งไหนนะครับ ของสุพรรณหรือจะวิ่งออกไปนอกจากจังหวัด หรือจะวิ่งออกไปนอกพื้นที่จากจังหวัดสุพรรณนะครับ ก็จะได้ สั่งจอดให้คุณลูกค้าได้มาชมรถกันนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ก่อนออกเดินทางก็ให้ลูกค้าโทรเช็ค ปลายทางก่อนนะครับ ว่ารถวันนี้จอดอยู่หรือว่าวิ่งอยู่นะครับ ถ้าเกิดรถวิ่งอยู่นะครับ อาจจะ วิ่งสวนทางกับ เส้นทางที่ท่านกำลังจะวิ่งมาดูรถหรือวิ่งมาชมรถก็ได้นะครับ เพราะรถไม่ได้จอดอยู่นะครับ รถยังวิ่งงานอยู่ปกตินะครับ เครื่องยนต์ P11C นะครับ 320 แรงม้า ตัวนี้เป็น 7 เกียร์นะครับ เกียร์ 1 ก็เท่ากับสโลนะครับ แม่ลูกกระบะดำเกษตรอู่พรชัยนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,380,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าจะได้ไปทั้งแม่ลูกเลยนะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มี มานำเสนอแค่พ่วงเดียวนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ทำการสับสนในการรับชมนะครับ สนใจจะ สั่งจองกลางอากาศก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ จะเอาเอกสารไปยื่นกับโรงงานน้ำตาล หรือเอกสารไปยื่นกับธนาคารธกสนะครับ ก็ยินดีออกเอกสารให้นะครับ ออกเป็นใบสัญญาซื้อขายให้คุณลูกค้าได้ไป ยื่นกับโรงงานน้ำตาล หรือ ธนาคารธกสนะครับ ก็มีเอกสาร ทำให้ลูกค้าพร้อมไปยื่น ตามสถานที่ต่างๆได้เลยนะครับ แต่สำหรับไฟแนนซ์ตรงจุดนี้ไม่ได้ทำนะครับ ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ รหัสคัสซีเป็น FN2P นะครับ ตัวแม่เป็น 12 ล้อแท้ เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้านะครับ ภาพอาจจะดูซ้ำๆหน่อยนะครับ เพราะในคลิปนี้ก็ มาประกาศกันแค่พ่วงเดียวเลยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมกันแบบชัดเจนนะครับ แม่ลูกวิ่งงานหลังถนนตอนนี้ก็ได้อยู่ 30 กว่าตันนะครับ ตัวลูกเป็น3เพลาแท้แต่ถอดล้อออกอยู่เพื่อที่เอาน้ำหนักนะครับ ตัวลูกก็ยาวกันอยู่ที่7เมตร20ดำเกษตรแม่ลูกดำนะครับ งานที่ผ่านมาหรืองานปัจจุบันที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือวิ่งข้าวนะครับ ส่วนใหญ่จะวิ่งข้าวเปลือกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับ หรือ QR Code นะครับ คุณลูกค้าสามารถสแกน ทักทายแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ อยากจะได้ รูปภาพเพิ่มเติมของรถพ่วงนี้นะครับ ตรงจุดไหนนะครับ ทักทายแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือจะรับชมเป็นแบบวิดีโอ เป็นเครื่องยนต์เป็นยางเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ไกลๆนะครับ อยากจะ จองรถกลางอากาศนะครับ ก็ขอ รายละเอียดเพิ่มเติมเป็นวิดีโอได้นะครับ ก็ยินดี ถ่ายทำให้นะครับ แล้วก็ยินดีออกเอกสารให้คุณลูกค้าได้ไปยื่นกับโรงงานน้ำตาลหรือธกสนะครับ ในระหว่างที่ยื่นเอกสารก็น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่น่าจะเกิน1 เดือนนะครับ เพราะที่เคยทำอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่นะครับ ก็ทำเอกสารให้ไปหลายรายแล้วนะครับสำหรับพี่น้อง FC ทางภาคอีสานนะครับ ที่สั่งซื้อรถลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็มีจากทางจังหวัดนครพนมอุดรขอนแก่นสกลนครนะครับ ที่เอ่ยชื่อมาไม่ครบถ้วนทุกจังหวัดนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกๆท่านไว้ ด้วยนะครับ เพราะไม่สามารถจะเอ่ยชื่อให้ครบได้ทุกๆจังหวัดนะครับ เพราะลูกค้าแถบทางภาคอีสานนั้นมีเยอะมากเลยนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ มอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับทีมงานรถบรรทุกมือสองสุพรรณบุรีนะครับ ก็ยังมีนำเสนอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะประชาสัมพันธ์แล้วครับก็พูดไปหมดแล้วนะครับ ก็ให้ คุณท่านได้รับชมภาพ วิดีโอที่นำเสนอกันต่อไปนะครับ
You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่และรับชมวิดีโอนะครับ
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You.